ครับผมเปิดไปเก้าหมื่นหานะอานะ
ครับผม
สวัสดีพี่น้องทาง Buffalo Thailand แฟนเพจในห้อยสี่แปดนะครับเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับเปิดกล่องปัญหาครับ
เก้าหมื่นหาเพิ่นบอกว่าว่าลูกพอเต้าเล่าไผ่
ลูกเนี่ยมันบ่มีหรอกครับเพราะของบ้านเฮานี่นะครับ
กับ กับผมเอาความงามวัดประกันเลยนะอานะ
ครับมันยังไงมันยังไงครับ
เออ อาพี่น้องไปใส่พอดีๆก็สิได้ใส่มันถือเนาะครับว่าได้ตัวเราตัวกอกันเนาะ
ว่างว่างเป็นสาวครับสาวใหญ่ครับ
ทองว่างสาวได้ประมาณจักเดือนอ่ะ
ว่าจะเข้าสองขวบแล้วครับ
กล้วยสองขวบนะครับ เนื้อหนังเรียมโตดีๆนะครับมื้อนี้ เบิ่งแล้วว่าหลายกล้วยเผือกเฮา นะครับผมยับออกมาให้เบิ่งเรียมโตดีๆเลยนะ ครับผมชุดนี้ สำหรับพี่น้องที่มักควายเผือกนะครับมาเลือกเอาได้นะครับใส่พอดีๆราคาเป็นแสนเป็นหมื่นคือกันเนาะ
ครับ
อ่าผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
หกศูนย์เจ็ดหกครับ
หกศูนย์เจ็ดหก
ครับ
นายห้อย
พ้นครับ
ครับผมมาจากบ้านไหนอ่ะ
ตั้งละเอียดหมดแล้วครับ
ครับผมร้อยเอ็ดเฮานะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ผมก็มาจากทางปทุมรัฐบ้านเฮาคือกันบุญละ
ผมว่าจะตู้เลยนะครับ
ครับผมใกล้ๆกันนะอานะ ให้แต่ดอนๆเผือกๆเลยนะครับ ครับ จัดเต็มๆเลยสำหรับกล้วยเผือกอาสวัสดีครับเปิดไว้หลายบันไดอา
เปิดไว้สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดแสนเอ็ดนะ
แม่นครับครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับนี่ครับ
กันต้องครับ
รับประกันทอง
ใส่มังกรขาว
ใส่มังกรขาวไว้นะครับมังกรขาวมือบ้านใน ใน ในเฟซบุ๊กว่าเพิ่นกำลังรีดน้ำเชื่อแลนดีโดดดงดงอยู่นะครับนี่ครับตัวนี้ใส่ไว้ถ่ายแล้วว่าต้องรอรีดยาก นะครับ
ใบประกันทอง
หนึ่งแสนเอ็ดนะ ประกันทองทองได้จักเดือนนะ
ท้องเสียเขาสองเดือนครับแต่ว่าตรวจแล้ว
อืมทอง ตรวจแล้วนะครับตรวจให้แล้ว
ขัดติด
นี่ครับโอ้สุดยอดเลยนะครับ
ครับเฮ็ดให้มุดให้
เฮ็ดมาให้พร้อมเครื่องมาให้พร้อมนะครับมีการตรวจอุลตราซาวด์พร้อมเรียบร้อยนะครับนี่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
นี่ครับใบพอเพิ่นพร้อมนะครับ แชมป์ระดับประเทศมังกรขาวนะครับมังกรขาว ขาถกขาถอนนี่รับประกันอยู่แล้วเนาะอาเนาะ
ครับ
ราคานี่นะรับประกันการรับประกันหอดทองปานนี้แล้วนะครับ แดดมาแห้งแต่เหลี่ยมดี สวยๆเลยนะครับมันนี้ อ่าผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสองหก
ห้าสองหก
หนึ่งแปดแปดหก
หนึ่งแปดแปดหกในห้อย
ไปหอยพอดี
ครับผมมาแต่บ้านไหนอ่ะ
เกษตรครับบันคนทอด
เกษตร บ้านไหนเกษตร
บันคนทอดครับ
บ้านโพนทอน ขอบคุณหลายๆนะครับให้ทายทำน้ำกัน ให้แต่คลิปควายดอนเลยนะครับคลิปนี้เปิดไว้หลายวันใดเอื้อย
แปดสิบค่ะ
แปดสิบนะครับแปดหมื่นนะ
ค่ะ
ครับผม จักปีจักเดือนแล้วเอื้อยนี่
จะควายสิบเอ็ดเดือน
ประมาณสิบเอ็ดเดือนนะ
ค่ะ
ตั้งหลังนะครับตั้งหลังเดี๋ยว ตั้งหลังมีควายหน่อยหยอกเล่นด้วย ครับผม เนี่ยตัวเลี่ยมตัวดีๆนะครับหาพี่น้องสนใจในคลิป ควายเผือกควายดอนเท่านะครับ เอฟ
บ่ซ้ำหรอเนาะ
เอฟ ซี มักเบิ้งหลายบนว่าทายแต่เผือกเผือกเลยนะครับคลิปนี้สิจัดให้แต่ควายเผือกเลย
ซ้ำน่ะผมก็บ่ขายเนาะ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับถือแพงแบ่งปันกันนะครับห้องไว้ให้ต่อรอง สูงประมาณเท่าใดพี่นี่ บัดสูง
คือว่าร้อยเศร้าอยู่
อืม เอาพี่วัดเลยนี่วัดพี่น้องเห็นเห็นกันจ้าๆไปเลยนี่ <laughs> ครับผมนี่ไม่ตลับเมตรเด้ ร้อยสาวกว่าอยู่นะครับนี่ครับ
เศร้าสี่เศร้าสามเศร้าสี่
เก้าสี่นี่ครับผม เปิดไปเลยนะ พี่ผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์ในห้อย
นกค่ะ
มาแต่ทางไหนพี่นก
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์ ครับตึงงัวงามควายงามต้องกาฬสินธุ์เฮานี่นะครับ ครับผมขอบคุณหลายๆนะพี่นกนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ผสม
ราคาเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นนะพอนะ
เบื้องน้ำเลยลูก
อืม นี่ครับ
ต้องเจ็ดหมื่น
น้ำน้ำบ้านนี่ผสมจากเถื่อไปพอขึ้นทับไป
บัวครับเพราะฉะนั้นมันเสื่องครับ
อืมมาท่านไหนมันเซิงนะพอเนาะ
มันดันเอาดอก
นี่ครับไปที่เอาดอนดอนไปคุ้มฝูงได้นะครับ
ต่อต่อเลยครับ
ต่อรองได้นะยี่พ่อเนาะ ครับ
โอ้คือผมไม่รอด
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ
นี่ว่า
ว่าแม่น รุ่นนี้แหล้วนะครับควายดอนควายเผือกมือนี่ตัวผูนะครับตัวผู
เมื่อเอาพ่อ
ครับผม
เออ
<laughs> ควายงาม ผู้ใดเนาะ พยายามหาเหลี่ยมมุมงามๆเออมาแล้วโชว์ไทยแล้วนี่
เออเออบักลาเบิ่งดิ
นะครับ
บ่กินหยังหัวหันก็บ่ได้กิน
อืมว่าท่านกินห้ามกินหัวอาหารนะครับ ครับ สีทองดีเลยนะครับ อีพ่อมีเบอร์โทรบ่บัดนี้
เวียมีเบอร์โทรบ่เวีย
เบอร์หยังลูก อยู่บ้านใด
ที่บ้านท่ากระเสมครับ
บ้านท่าเกษมตำบล
ท่าเสเถาอำเภอสิงยืน
เสียเต่า
อำเภอสิงยืนสารคามครับ
กับผมนะครับฮะ
ขอเลขโทรเพิ่นแหน่ลูก นี่วะ
<laughs> หลักลาว่ามีเบอร์โทรนะครับเสียดายเนาะ สวยๆฝากพี่น้อง
นี่ว่า
ตามตามหานายห้อยหยังกับป้านี่
น้าห้อยแบ่งครับ
นายห้อยแบงค์นะครับนายห้อยแบงค์ ผมสวยๆกับผมมือนี้ควายดอนบ่หลายนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามทาง Buffalo Thailand แฟนเพจนายห้อยสี่แปดไว้นะครับมีโอกาสดีๆกับสิทายทำฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำจังสี่นะครับแยกควายดอนควาย ควายดำไว้ถาพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสนามหน้านะครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆยี่พ่อครับ
ว่าเลขโทรบ่มีมันมันลูก ยูดอกไปครับยูทูบ